ช่วงนี้ก็จะมีงาน urgent มาบ่อยนะครับเพื่อนๆ งานนี้ มี โลโก้ เจ็ดตัวเลยนะครับนี่แต่ละตัวเดี๋ยวเราไป ทำโลโก้ก่อนนะครับเนี่ยวิธีการทำโลโก้ก็ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนๆนะง่ายๆนะครับเราปริ้นมาเอา ตามขนาดที่เราอยากได้นะตามความเหมาะสมของสถานที่จัดงานของแต่ละที่นะฮะ เนื้อที่กว้างยาวเท่าไหร่เรารู้หมดแล้ว เราก็ทำง่ายฮะโลโก้จะต้องทำ ขนาดประมาณเท่าไหร่ ในเมื่อมันมาหลายตัวอย่างนี้ต้องจัดวางกันยังไงนะครับ อันนี้คือเราเคย เนื้อที่เราเคยชินเรา มองออก แต่ถ้าเป็นเนื้อที่ที่เรา สมมติว่ามีคนมาติดต่อให้เราทำงานประเภทนี้นะเพื่อนๆ เราต้องดูเนื้อที่ก่อนนะว่าเราติดได้ไหมว่า เนื้อที่ที่ จะให้เราติดงานทั้งหมดเนี่ยทั้งโลโก้ทั้ง ตัวหนังสือทั้งอะไรพวกนี้มันจะกินเนื้อที่ไปประมาณเท่าไหร่เราต้องถามเขาให้ชัดเจนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเรา จะทำขนาดของ งานจะไม่ได้พอดีกับไซส์ ที่จะต้องเซตงานนะครับ อาจจะใหญ่ไปเล็กไปจะดูไม่สวยงามนะฮะ เพราะฉะนั้น ขนาด ของ บริเวณ area ในการติด backdrop นี้สำคัญมากว่าเขาให้ติดตรงไหนติดกับอะไรติดบนอะไร งานพวกนี้ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆนะรู้ไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะเพื่อนๆนะเพราะงานพวกนี้เป็นงานเฉพาะทางแต่ทุกคนก็ สามารถที่จะทำได้นะถ้าเรียนรู้ ถ้าเรียนรู้แล้วก็ศึกษาทุกคนก็สามารถที่จะทำได้เป็นงาน ซึ่งแต่ก่อนงานพวกนี้มันจะอยู่ในบริษัท ในโรงแรมเยอะมากนะครับแต่ยุคนี้สมัยนี้มันเหลือน้อยแล้วครับเพราะว่า ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปเขาใช้อย่างอื่นแทนนะครับเดี๋ยวนี้เขามี ใช้จอ แอล อี ดี เลยนะครับยิงเข้า ยิงเข้าเป็นไม่ใช่ยิงเข้านะครับเป็นฉายเลยนะครับเป็นฉายเหมือนในหนังในหนังหมดเลยนะฮะตอนนี้ คืออยากได้แบบไหนก็ ฉายเอาเลยอยากได้สีอะไรก็เซตเอาตามระบบของ ยุคโลกดิจิตอลที่มันเข้ามานะฮะ แต่ก็มันก็ยังว่าแหละฮะแล้วแต่คนชอบนะไองานประเภทนี้มันยังขลังอยู่นะฮะเวลาเราไปติดเนี่ยงานประเภทนี้มันจะดูมีแบบ มันเป็นเหมือนงานศิลปะมันเหมือนเป็นงานอ่า เขาเรียกว่างาน handmade อ่ะพูดง่ายๆคือ handmade อ่ะมันไม่ใช่แบบว่าเป็น อ่าเรื่องของดิจิตอลไปแล้วแต่ก็ใช้ดิจิตอลในเรื่องของอ่าโซ เมื่อมันยุคสมัยมันเปลี่ยนมานะฮะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยเราจะต้องตามให้ทันพวกนี้ก็ต้องใช้ เอ ไอ พวกนี้ช่วยนะครับ อ่าจะทำ handmade อย่างเดียวไม่ได้ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย งานพวกนี้ใช้มือทำอย่างเดียวเลยนะ ยุคแรก ๆเลยนะ ตอนที่ผมเริ่มทำงานแรก ๆ นะ ใช้มือทำไม่ว่าจะมีสีอะไรก็ต้องผสมสีให้มาได้ แล้วก็มาใช้พู่กันเขียนนะเพื่อนๆยุคนั้นสมัยนั้นทุกวันนี้ไม่ต้องแล้วครับ ใช้เครื่องปริ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ใช้คอมพิวเตอร์ปริ้นอย่างเดียว สบายมากครับมันทำงานสบายฮะขนาดใช้คอมพิวเตอร์ปริ้นแล้วว่าทันสมัยแล้วเดี๋ยวนี้มันกำลังจะตกยุคแล้วครับ ไปอยู่ในยุคของการที่ว่ายิงอ่าอะไรก็แล้วแต่นะมันเข้าไปในคอมหมดเลยไปเซตไว้ในคอมหมดเลยไม่ต้องมาเสียเวลานั่งตัดนั่งอะไรอย่างนี้แล้วไม่ต้องมีเวลาติดตั้งแล้วใช้คอมดีดเลยครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยากได้สีอะไรก็ป้อนโปรโปรแกรมป้อนข้อมูลเข้าไป แล้วมันก็ออกทางหน้าจอทีวี หน้าจออ่านะ แอล อี ดี ไปเลยนะฮะจอใหญ่ ๆ เลยบางโรงแรมเป็นห้อง ballroom ใหญ่ๆเนี่ยเขาใช้ตรงนั้นเลยนะครับ นี่คือยุคสมัยที่เปลี่ยนไปนะเพื่อนๆ เราต้องตามให้ทัน